สวัสดีครับ แผนกการตลาดยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองของนักศึกษา ก่อนอื่นนะครับผมต้องแนะนำตัวสักนิดนึงก่อน ผมนะครับอาจารย์เทิด คำเดียวสั้นๆนามสกุลทองธานีครับเป็น หัวหน้าแผนกวิชาการตลาดนะครับซึ่ง ในระยะนี้ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาคงทราบดีว่า ในวิกฤตโควิด -19 เนี่ยมันมีผลกระทบหลายๆอย่างโดยเฉพาะด้านการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นแผนกการตลาดอยากจะมาพบอยากจะมาบอกท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักศึกษาว่า หลายๆท่านนะครับหลายๆท่าน คิดว่าเอ๊ะเรียนตลาด เรียนเพื่ออะไรเรียนไปทำไม ลูกฉันเรียนไปเพื่ออะไร ผมอยากจะ นำเสนอให้กับท่านผู้ปกครองง่ายๆครับ การตลาดมันก็คือการทำธุรกิจนั่นเอง การทำธุรกิจคืออะไรพูดง่ายๆคือการขายของ นะครับขายสินค้าหรือขายงานบริการทั้งหลายแหล่เอ้าแล้วมันจะมี ผลยังไงต่อตัวผู้เรียน อย่างนี้ครับท่านผู้ปกครองครับผมจะอยากจะแจ้งให้ทราบในเรื่องของการตลาดนั้นเนี่ยมันจะ มีหลักสูตรที่จะทำให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยเกิดศักยภาพ ในกรณีที่เป็นนักการขายที่ดีในอนาคต จะขายอย่างไรทำให้ธุรกิจทำให้สินค้าเราขายได้มีคนซื้อเยอะๆมีคนต้องการเยอะๆรายละเอียดมันอยู่ในเนื้อหามันอยู่ในหลักสูตรและในแต่ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆมันก้าวล้ำนำสมัยมากนั้นการขายแบบออฟไลน์เนี่ย ก็ยังมีอยู่ ออฟไลน์ก็หมายความว่ามีร้านต้องจัดร้านต้องจัดสถานที่ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่แต่ ในขณะเดียวกันการขายออนไลน์มันก็ยังจำเป็นอย่างยิ่งณปัจจุบันนี้โดยการใช้เทคโนโลยีทางด้านการสื่อสาร นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจนั้น ขายได้ไปทั่วโลก ไม่จำเป็นเฉพาะขายในสถานที่ที่เป็นร้านอย่างเดียว นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับแผนกการตลาดอยากจะแนะนำอยากจะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองให้กับนักศึกษาได้ทราบว่าเรียนแล้วนะครับแผนกการตลาดแล้วเนี่ยจะ ไปทำอะไรได้บ้างเอา concept ง่ายๆก่อนนะฮะ ทำธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองได้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีค่าขนมมีผลตอบแทนได้ในขณะที่เรียนด้วยนะครับซึ่งผมนะครับในฐานะตัวแทนแผนกการตลาด ก็อยากจะบอกท่านผู้ปกครองนักศึกษาที่รักทุกท่านเลยนะครับทางแผนกยินดีต้อนรับนะครับช่วงนี้อาจจะออนไลน์ไปก่อนนะถ้าเกิดเรามาเจอในคลาสปกติ นะครับมันก็จะมีการพบปะนะครับพูดจาติดต่อได้มากกว่านี้ครับก็คงจะสุดท้ายนะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครอง นักศึกษานะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิด -19 ไปด้วยกันครับแล้วเราเจอกันครับที่พาณิชย์นอก สวัสดีครับ